อย่างที่บอกไปหนู นั่งแล้วเหมือนมันหลุดหนูก็เลยเลิกนั่งแต่พอนั่งเสร็จใช่ไหมคะแล้วมาขอพรเหมือนแบบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแบ่งบุญขอพรนี้ค่ะณตอนนั้นน่ะทำไมมันนิ่งมากเลยก็ไม่รู้ค่ะเหมือนแบบ
เหมือนใจมันสงบลงเนี่ยเดี๋ยวตอบคำถามนะพอดีเสียงหายไปนะ ที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเราเลิกคาดหวังไง
ค่ะ
เนี่ยไอ้ที่ผ่านมาตอนเรานั่งสมาธิเนี่ยนะ มันอาจจะเข้าที่แล้ว แต่เนื่องจากว่าความคาดหวังของเราเนี่ยมันมาเป็นหัวหอกนำหน้ามันมาเป็นกำแพงขวาง ไม่ให้เราไปถึงจุดที่จะสงบได้ นะจำไว้นะความคาดหวังนะไปสังเกตตัวเองให้ออกนะ ลักษณะหน้าตาความคาดหวังคือฉุดของเราฉุดตัวเราเนี่ยฉุดจิตของเราเนี่ยไปข้างหน้าไปเรื่อยๆไปสังเกตดูนะมันจะมีอาการฉุดไปแล้วใจเนี่ยมันจะไปพะวงกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แทนที่จะมารับรู้อยู่กับสิ่งที่มันกำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว อย่างตอนที่เราเลิก คิดว่าเลิกดูลมหายใจเลิกภาวนาแล้วจะมาขอพรแล้วเนี่ยนะใจเราเนี่ยมันจะสวิชมาอยู่กับไอ้ภาวะขอพรซึ่งมันไม่ได้คาดหวังว่าจะสงบ มันคาดหวังว่าจะยกบุญอุทิศส่วนกุศลให้ใครหรือว่าจะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไอ้ตัวตรงนั้นเนี่ยไอ้ความรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็ทำให้เย็นใจเพราะมันไม่คาดหวังแล้วไงว่าจะสงบ นะแต่จริงๆอ่ะใจอ่ะพร้อมจะสงบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถูกความคาดหวังถูกไอ้ภวะตัณหาเนี่ยมันฉุดดึงไปข้างหน้า ไม่หยุด จำไว้ ภวะตัณหาพระพุทธเจ้าตรัสว่า นะเป็นต้นเหตุของความกระสับกระส่ายทางจิต เป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง แม้กระทั่งตัณหาอยากได้ความสงบก็เป็นตัณหาชนิดหนึ่งที่ทำให้ไม่สงบ นะ โอเคนะครับ
ค่ะน่าจะตอบเลยเพราะว่าตอนที่ขอพรนะคะไม่ได้คิดจะอยากสงบแค่ตั้งใจที่จะขอพรแต่ตอนนั้นน่ะนิ่งมากนิ่งกว่าตอนที่นั่งสมาธิมาทั้งหมดเลยอะค่ะ
นั่นแหละนะตอนนั่งสมาธิเราก็สามารถสงบได้อย่างนั้นแหละเพียงแต่ไม่คาดหวังแล้วก็ยอมรับตามจริงว่ากำลังเกิดภาวะดีหรือไม่ดียังไงเกิดขึ้นนะภาวะฟุ้งซ่านเราก็ยอมรับว่าฟุ้งซ่านเพื่อให้เห็นว่าความฟุ้งซ่านมันไม่เที่ยง ตอนที่ยอมรับไปตามจริงแล้วไม่มีความคาดหวังไม่มีความอยากให้สงบนั่นแหละคือภาวะที่พร้อมจะสงบแล้วนะครับ